คลิปนี้นะคะปอจะมาสอนการตั้งค่าเบื้องต้นบนแอปพลิเคชันกันบ้างค่ะ โดยตอนนี้นะคะเราสามารถอัปโหลดโลโก้ ตรายาง และลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ผ่านมือถือได้แล้วค่ะ นอกจาก FlowAccount นะคะจะสามารถใช้งานบนเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์ได้แล้ว เรายังสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้อีกด้วยค่ะ แต่อย่างแรกนะคะเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FlowAccount มาก่อน โดยตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็สามารถล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ โดยเราก็ต้องใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเดียวกันกับที่ใช้บนเบราว์เซอร์ค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถกดสมัครใช้งานฟรีเพื่อเริ่มต้นใช้งานก่อนได้ค่ะเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องกดที่แถบเมนูค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ขีดสามขีดอยู่มุมบนซ้ายมือ กดเลยค่ะ ก็จะเห็นเมนูต่างๆตามหัวข้อแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมาเลือกเมนูการตั้งค่าค่ะ เมื่อกดการตั้งค่าแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาตั้งค่า สาม อย่างด้วยกันค่ะ นั่นก็คือโลโก้ ตรายาง แล้วก็ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่ง สาม อย่างนี้นะคะ จะช่วยให้เอกสารที่ออกจากธุรกิจของเราเนี่ยน่าเชื่อถือ มีเอกลักษณ์ แล้วก็ปลอมแปลงได้ยากขึ้นด้วยค่ะ อย่างในหน้าเมนูนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยมีโลโก้กับตรายางค่ะ ส่วนลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้จะอยู่ในเมนูข้อมูลส่วนตัวค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่อัปโหลดโลโก้กันก่อนเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีตัวอย่างของเอกสารขึ้นมาบอกเราค่ะว่าถ้าเราอัปโหลดโลโก้แล้วเนี่ย โลโก้นี้จะไปอยู่ตำแหน่งไหนของเอกสาร จากนั้นเราก็ลงมาข้างล่างค่ะ คลิกที่คำว่าเพิ่มโลโก้ค่ะ หากเพิ่งดาวน์โหลดแอปมานะคะ ก็จะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมา ขออนุญาตเข้าถึงความเป็นส่วนตัว แล้วก็กดตกลงเลยค่ะ พอกดตกลงแล้วนะคะ ก็จะสวิตช์ไปที่อัลบั้มภาพในเครื่องเราค่ะ จากนั้นเราก็เลือกภาพที่อยู่ในอัลบั้มค่ะ ที่เราจะนำมาใช้เป็นโลโก้เมื่อกดเลือกภาพแล้วนะคะ ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ โลโก้ที่เราอัปโหลดก็จะขึ้นในหัวเอกสารทุกฉบับของเราแล้วล่ะค่ะ ต่อมานะคะก็คือการอัปโหลดตรายางค่ะ มาถึงตรงนี้เนี่ยผู้ใช้งานหลายคนก็อาจจะพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าระบบการตั้งค่าในแอปพลิเคชันเนี่ยสะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ คลิกเข้าไปที่เมนูตรายางบริษัทได้เลยค่ะ หน้าตาของระบบนะคะ ก็จะคล้ายกันกับตอนอัปโหลดโลโก้เลยค่ะ ก็คือมีเทมเพลตเอกสารแจ้งตำแหน่งของตรายางที่เรากำลังจะอัปโหลดค่ะ จากนั้นเราก็กดที่คำว่าเพิ่มตรายางข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็เลือกภาพตรายางในอัลบั้มโทรศัพท์เราได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กดบันทึกค่ะ แต่ถ้าธุรกิจไหนนะคะ ที่ยังไม่มีตรายางบริษัทก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีทั้งโลโก้แล้วก็ตรายางของบริษัทกันแล้วนะคะ และในขั้นตอนสุดท้ายของคลิปนี้คือการอัปโหลดลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตรงนี้นะคะ หากผู้ใช้งานคนไหนเนี่ยมีลายเซ็นที่สแกนหรือว่าลบภาพพื้นหลังแล้วก็สามารถเตรียมแนบภาพได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็กดเข้าไปที่เมนูข้อมูลส่วนตัวก่อนค่ะ กดเข้ามาแล้วก็จะเจอชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทรติดต่อที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ในส่วนของข้างล่างก็จะเป็นภาพตัวอย่างว่าลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะอัปโหลดเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนไหนของเอกสารค่ะ จากนั้นเราก็กดเพิ่มลายเซ็นได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกภาพลายเซ็นที่มีอยู่ในอัลบั้ม เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกเหมือนเดิมค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมีทั้งโลโก้ ตรายาง และลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ในเอกสารของเราแล้วล่ะค่ะ ซึ่งการตั้งค่าต่างๆผ่านแอปแบบนี้นะคะ ก็จะถูกบันทึก แล้วก็แสดงบนเอกสารในเว็บไซต์เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเข้าไปดูในเบราว์เซอร์นะคะ ว่าหน้าตาเอกสารที่ได้จะเป็นยังไง และยังสามารถพรีวิวเอกสารผ่านทางมือถือได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สะดวกรวดเร็วและไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาสอนอีกหนึ่งการตั้งค่าที่จำเป็น รับรองว่าไม่ยากและเป็นประโยชน์กับการทำธุรกิจมากๆเลยละค่ะ